สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราเครื่องยนต์ดีเซลน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Bmw 525 ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 2000 F10 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะที่ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในหรูมาก ๆ เลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้ามี Memory 2 จุดนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ Push start นะคะ กล้องส่องถอยค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เกียร์ทิปโทนิกนะคะ ม่านไฟฟ้าหลัง ม่านข้างนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถ 50,000 บาทค่ะ ผ่อนเดือนละไม่เกิน 20,000 บาทนะคะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ 40,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำมารถคันนี้เลยนะคะ เป็นเครื่อง Twin Power Turbo นะคะ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยนะคะ หรูมากๆเลยค่ะคันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคัน เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ Full Option ค่ะ กว้างขวางนั่งสบายหรูหรามากๆเลยนะคะ เป็นรถยุโรปที่เครื่องแรงขับดีขับมันและก็น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ Bmw 525 ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 2000 F10 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ